Again, how deep is your love?
โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ ที ซี Gamer ที วี นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ unbox อันนี้นะครับ ซึ่งเป็นร้าน JustCase เขาส่งมานะครับ เป็นเคสนะครับที่ผมสั่งไป โอเคครับ เราจะมา unbox กันเลยเดี๋ยว ซึ่งผมก็จับด้วยถ่ายด้วยนะ แป๊บนึงนะครับ อ่าแล้วขอ นี่ก่อนแล้วกันนะ เพิ่งได้เมื่อกับอืมเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะครับ อ่าพักไว้ก่อน โอเคครับ อ่ะ เรามามาตัดกันเลยตรงนี้นะครับ อึ๊บยะยะ โอ้ย แกะออกไหมเนี่ย เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว อึ๊บยะ แกะยังแกะมือเดียวอึ๊บ นี่นะครับ เปิดกล่องมาแล้วนะครับ อ่ะ อึ๊บยะเห็นหน้าใครแล้วเอ้ยออกไปอืม <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะนี่ครับผม เข็มกลัด เขาแถมมาของแถมของแถม อันนี้สำคัญ นี่ครับผมเคสนะฮะ อันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองมาแกะกันผมใส่กันดีเลยครับผม อ่ะ หนึ่งสองสี่สามครับ โอ้ยแกะยังไงวะ อืม อืม อืมมาแล้วครับ มาแล้ว นี่นะฮะ ก็เป็นกันดีเลยนะครับผมอ่ะสวย เช็ดถูได้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมเคสของผมที่ผมสั่งมานะครับแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่โทรศัพท์อันนี้นะครับ เคสเก่าเป็นอย่างนี้นะ ไม่มีลายนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองไปใส่ดูนะครับ อ่ะแต่ก่อนที่จะใส่นะครับอ่ะก็ อันนี้ก็เป็นของแถมนะครับ ของแถมที่เขาส่งมาช้านะฮะอ่ะของแถม นะอ่ะถ้าใครอยากได้เคสลายตามสั่งแบบนี้นะครับอ่ะลายตามสั่งแบบนี้เลยแบบนี้นะครับ ก็ สามารถเข้าเฟซไปที่ร้านที่ JustCase นะครับอ่ะ JustCase ของเราเดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับอ่ะก็ อ่ะถ้าราคานะครับของโทรศัพท์นะครับ ก็จะเริ่มต้นที่สามร้อยนะครับ สามร้อยโอหรือสามร้อยทูมันนี่นะครับอ่ะก็ อ่ะก็อ่ะเอานี้เก็บไว้ก่อนนะครับพวงกุญแจนี้อ่าเราเรามารีวิวอันนี้อันเดียวกันนะครับ อ่ะก็เข้าไปที่ร้าน JustCase นะครับล่ะแล้วก็วิธีการสั่งซื้อนะครับ ก็แค่ inbox เขาแล้วก็ถามรายละเอียดเขาไปนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับอ่ะ ก็สวยกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะก็ ส่วนแท็บเล็ตนะครับผมแท็บเล็ตนี่ก็ประมาณสามประมาณห้าร้อยนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ห้าร้อยนะครับอ่ะก็ มีแบบส่ง อี เอ็ม เอส ด้วย อี เอ็ม เอส บวกห้าสิบนะฮะอ่ะ อี เอ็ม เอส บวกห้าสิบทูนะครับโอเค อ่ะเดี๋ยวเราผมจะเราไปใส่กันเลยแล้วกันนะ นะครับพอใส่แล้วช่วย นี่นะฮะ นี่ครับผมใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะโอ้สวยมากครับผมชื่นชอบครับถึง สีเขาจะเป็นอะไรก่อนก็ไม่เป็นไรครับอ่ะก็ดีเลยทีเดียวครับกับรับการสามร้อยทูนี้นะฮะอ่ะก็ ก็ดีนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดนะถ้าถ้าถ้าใครอยากได้ ถ้าใครอยากได้ลายตามสั่งแบบอ่ะผมนะครับหรือ นั่นแหละนะครับก็ เข้าไปที่ร้าน JustCase นะครับแล้วก็ถ้าอยากได้รูปอะไรก็ส่งให้เขาไปนะครับแล้วก็เขาจะออกแบบพรีวิวแล้วก็ แชทแล้วเขาก็จะส่งภาพพรีวิวมาถ้าตกลงแล้วเขาก็จะรับทำนะฮะส่งไปใน สองถึงสาม วันนะครับแต่ผมได้นะภายในวันเดียว เขาก็ส่งไปเมื่อวานแล้วผมได้วันนี้เลย แต่แต่ทำนี่เขาทำนานแล้วนะแบบว่าเราผลิตเขาไม่ค่อยดี เพราะว่าเขาผลิตช้านะครับแล้วเขาก็แถมอันนี้มาให้นะครับบางครั้งนะ แต่ถ้าได้เร็วก็อาจจะไม่ได้อันนี้ก็ราคาอยู่ที่สามหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับโอเค งั้นผมก็ขอรีวิวแค่นี้นะครับอ่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับถ้ามากๆก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาตัวไปก่อนสวัสดีครับ นี่นะครับผมอ่าเป็นลายที่ผม ออกแบบเองนะครับอ่ารูป wallpaper นะครับสามารถดูที่แบบว่าถ้าอยากดูผมวิธีการทำ wallpaper นะครับที่ผมทำรูปของผมเนี่ยสามารถไปดูได้นะครับข้างบนนี้เลยนะฮะ นะครับผม